โอ้โห กินขนมชิวเลยนะ เราจะบินนะคะ บินไปขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวป้าแจ๋วจะมารอรับ กลับไปเล่นกับพี่โจ้พี่กินนะคะ กลืนลูกกลืนกลืนกลืน ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
ไม่เห็นบ้านหนู
เหรอเห็นบ้านตัวเองไหมเหรอ จริงเหรอคะ
เห็นบ้าน
ไหนบ้านหนูอยู่ไหน
ไม่เห็นแม่
จริงเหรอ
นี่ถ้าน้องชี้เรือถ้าน้องชี้ลำนี้คือใช่ค่ะ นี่หนูเห็นบ้านหนูแล้ว อุ้ยแล้วบ้านหนูลุกไปไหนนะ แม่แอน ไปไหนอ่ะ แม่ขา
นะ
อะไรอยู่ตรงนี้ทำไมมันเหมือนน้ำท่วมเลย
น้ำค่ะ
น้ำอะไรมันอยู่ตรงนี้ น้ำมันไหลอ่ะ น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำลูกแม่น้ำ
แม่น้ำ มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เด็กน้อยเอ้ย
แม่น้ำอะไรมันอยู่ตรงพื้นค่ะแม่น้ำอยู่ตรง ข้างล่าง ถ้าแม่น้ำมาบ้านมันเป็นยังไง
ว้ายไม่
ก้อนเมฆ มา นี่แหละจะเลยเห็นน้ำพุ
หรอ
จิ น้องฟูจิ อุ้ย อะไรอ่ะแม่
ก้อนเมฆค่ะ
ไม่ใช่ นุ่มๆมาหอมไง คือผ้าห่ม ฟ้า
ถึงแล้วแต่ปลุกไม่ยอมตื่นค่ะทุกคนดู ถึงแล้วลูก ไปไปไปลูกไป สวัสดีไปแล้วนะ ไปลูกไป
ฮะ
ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องนาริตะค่ะ
ตอนนี้มาทำอะไรคะ
มาขึ้นเครื่องบินกับแม่กับปีค่ะ
แล้วตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ สนามบินค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปข้างหน้านะเดี๋ยวจะไป
โอเคมามันมีที่เล่นด้วยใช่ไหมคะ
สนามด้วย
ระหว่างรอขึ้นเครื่องป่ะโอเค
นี่
ไปเดี๋ยวแม่ไปถ่ายให้ เพื่อนว่าอย่าถ่ายคลิปว่าฉันพี่น้อง เขามี ที่เล่นสไลเดอร์ให้เด็กด้วยนะคะตรง ที่เรารอขึ้นเครื่องนะคะ ฮึบโอเค
ให้มีเอาเดี๋ยวเอาอีกนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะสายการบินแอร์เอเชียขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณ ปัญญาพงศ์คุณปัญญาพงศ์ผู้โดยสารท่านสุดท้ายของสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ FB 3548ซึ่งจะออกเดินทางไปยังเลยขอเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข 41
มีบ้านหลังนี้หลังเดียว แล้วก็จะมีบ้านเรือนไทยตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านเรือนไทยตั้งอยู่ตรงนี้พี่น้อง ตรงไกลๆตรงที่ติดกันกับหมองเฮ็ดหอนี่นะคะ จะมีบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้ ถ้าใครเคยมานะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหอพัก ตรงเนี้ยที่ทำครัวเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นหอพักมี3ห้องนอนนะคะในหน่อยทีมงานแดนเซอร์กับชิพากันนอนนี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นี่ลุยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านพักขอนแก่นนะจ๊ะนานมากที่ไม่ได้มานะคะ บรรยากาศก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะ บ้านพักขอนแก่นพี่น้อง ตอนนี้เราแต่ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิพาชม เดี๋ยวสิพาชม บ้านพักขอนแก่นค่ะ บรรยากาศดีมาก แต่ก่อนก็สิมีบ้านหลังนี้หลังเดียวนะคะ แต่ก่อนมีบ้านหลังนี้หลังเดียว แล้วก็จะมีบ้านเรือนไทยตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านเรือนไทยตั้งอยู่ตรงนี้พี่น้อง ตรงใกล้ๆตรงที่ติดกันกับหม่องเฮ็ดหอนี่นะคะ จะมีบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งตั้งอยู่ตรงนี้ ถ้าใครเคยมานะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหอพัก ตรงเนี้ยที่ทำครัวเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นหอพักมี3ห้องนอนนะคะ เด็กน้อยทีมงานแดนเซอร์กับช่วยกันนอนนี่นะคะ บ้านต่อไปต่อมาเพิ่นกะขยับขยายนะคะ แต่ก่อนทางเข้ามันจะอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ก็เลยซื้อเพิ่มนะคะ พาชมพี่น้อง อันนี้ก็เราก็ทำเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำเป็นห้องครัวได้นะคะ มีที่ล้างถ้วยล้างเอยทำกับข้าวตรงนี้ปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้ ข้างหลังก็เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้คือจะเพิ่มอาคารนี้ แล้วก็ทำหอพักเพิ่มก็มี4ห้องนอนนะคะ ตอนนี้ก็ทำเป็นทางเข้าฝั่งนี้นะคะ แต่ก่อนมันจะมีบ้านอยู่หม่องนี้2หลังพี่น้อง เพิ่นก็เลยถ้าพาเพิ่นก็เลยซื้อเพิ่ม ก็เลยเป็นที่กว้างนะคะ ตรงนี้ บักขามหน่อยพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศที่นี่ก็คือดีมากนะคะ แต่ก่อนตอนนี้รุ่นมาอยู่ใหม่ๆนั่นมันจะมีกกซ้ำสายไงอยู่นี่เฮ็ดปวกเกิดความได้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหอพักนะคะ ห้องแรกจะเป็นของอาจารย์นักดนตรี ห้องที่2ก็จะเป็นของทีมนักร้อง เพราะว่านักร้องมี10คนมานอนได้ห้องละ10 11 12คนนะคะ นี่ก็เป็นแดนเซอร์2ห้องก็จะแยกเป็นห้องแดนเซอร์ยิ่งแดนเซอร์ชายนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมะขามหน่อยพี่น้อง พื้นที่นะคะ หญ้าสวยๆอยากเอางัวมาเลี้ยงเลยเนาะ หญ้าสวยมาก ก็มีเหลือตรงนี้นะคะ เพิ่นมาถามขายให้อยู่พี่น้อง แต่มันเป็นหอพักไง ต้นมะม่วง บรรยากาศนะคะ ถ้าว่าทีมงานมากอะเต็มอยู่นี่นะคะ ทีมงานก็สิเต็มอยู่นี่ ทั้งรถแล้วก็นอนเล่นนั่งเล่นเอ่ยนะคะ ตอนเย็นๆบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ลาพี่น้อง บ้านพักที่ขอนแก่นนะคะ แต่ก่อนจะมีเรือนไทยอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนแพรวพราวมาซื้อนะ คือแต่กี้มาซื้อนั่น มันสิมีแค่บ้านเรือนไทยหลังหนึ่ง แค่หลังเดียวในพื้นที่นะคะ แล้วก็มาซื้อแล้วก็มาสร้างบ้านหลังนี้ สร้างบ้านหลังนี้เสร็จนะคะ ทีมงานก็เราก็เลยสร้างตรงนี้ให้ทีมงานกะพอเวลามาล่ำตั้งแต่เขาท็อปไลน์ใหม่ๆนะคะ พอเวลามาล่ำกะจะมาพักอยู่นี่นะคะ ซื้อตั้งแต่ตอนที่เขาท็อปไลน์ใหม่ๆเลยนะคะ กล้วยนี่งามเลยพี่น้อง ไปซื้อก็คือต้นแพงมากนะ แต่วันนี้รุ่ยบาสิกลอันนี้ไปปลูกกับติดเนี่ย มันต้องพอตั้งแต่เล็กๆไหม แต่นี่คือไปซื้อแพงมากนะ ต้นใหญ่ๆนี่ยิ่งแพง บรรยากาศ แต่บรรยากาศดีนะคะ กลางคืนไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาว หรือแบบ บ่หนาธรรมดา คือแบบ บรรยากาศตอนไหนตอนเย็นก็ตรงนี้ก็คือแบบนั่งดีมากนะคะ หน้าหนาวแห่งผิงไฟเลิศพี่น้อง บ้านพักขอนแก่นค่ะ อีกหน่อยเราออกงานเยอะๆ แล้วก็จะมีมานอนโซนนี้นะคะ แล้วก็ กรุงเทพก็จะมีบ้านพักที่ลำลูกกาที่แพรวพราวซื้อไว้นะคะ